สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการครับผม สวัสดีเช่นเคยเนาะ 2 ทุ่มตรงมาพบกับหนุ่มพรไพศาล Channel ได้เด้อพี่น้องเนาะ2 ทุ่มตรงเลยมาให้กำลังใจผมได้ โอเคจะขึ้น StreamYard วันนี้ลองไม่ต้องขึ้น StreamYard ดูที่เนาะ ลองขึ้นไลฟ์สดแบบปิดสตรีมมิ่งอย่างเดียวเนาะเราเป็นไงบ้างครับดูที่ ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณกำลังใจมามอบให้ก็ขอขอบคุณมากๆมาทำประทายกันได้เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจมาทักมาทายกันได้เนาะ มาพูดมาคุยกัน2 ทุ่มตรงนี่มาให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเนาะ นี่ก็ขึ้นโอ้ยังมากเลยพี่น้องขึ้นไร่สดกันยังว่าแล้วเนาะยังมากเขาก็อยากได้ ไม่ได้อยากได้ เขาเรียกอะไรนะ อยากได้ชั่วโมงกันเนาะก็รีบขึ้นกันเด็กเลยนี่ เห็นอกเห็นใจกันทำไงได้แต่เนาะอยากได้ชั่วโมง ต้องทำกันต้องรีบไล่รีบขึ้นเลย ไม่รีบไล่รีบขึ้นก็จะไม่ทันครับ ทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะ ช่วงนี้เน็ตก็ช้าเลยเน็ตอืดเลยช่วงนี้ เน็ตช้าเน็ตอืด ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณทุกเรื่องทุกไร ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณโทษขออภัยทุกน้องด้วย ขอบคุณพี่น้องทุกคนมาทักมาทายให้กำลังใจกันได้ เดี๋ยวจะเปิดเพลง คอไว้เนาะพี่น้องเนาะพอดี ฟังเสียงผมหน่อยก็ไม่สนุกไม่ม่วนก็ฟังเสียงดนตรีไปมั่งเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงดนตรีไปด้วย ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อขอบคุณทุกเรื่องทุกใจ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ มาฟังใหม่พี่น้อง <laughs> ลืมพับลง มาทักมาทายกันได้เด้อขอบคุณมากๆขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณสาธรมากๆเด้อขอบคุณมากๆที่เข้ามากำลังใจก็ขอบคุณทุกเรื่องทุกได้เนาะ ขอบคุณคุณสาธรอบเชยขอบคุณมากๆสวัสดีครับบางบ้านก็ยังไม่ได้เข้าไปให้กำลังใจตรงไหนต้องขอโทษขออภัยเด้อวันนี้ผมก็ไป ทำธุระมั่งอะไรมั่ง ขอบคุณทุกที่น้องทุกคน ขอบคุณสาวน้อยมากๆเด้อขอบคุณสาวน้อยบรรณาขอบคุณมากๆขอบคุณสาวน้อยบรรณาขอบคุณคุณป้าเมลขอบคุณป้าเมลมากเด้อขอบคุณป้าเมล ขอบคุณป้าเมล ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณคุณสาธรขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณมากๆ ขอบคุณคุณสาธร ขอบคุณคุณป้าแมวขอบคุณมากๆเด้อ ขอบคุณสาวน้อยบรรณาขอบคุณมากๆ ที่เดี๋ยวไปดู เอาไปให้มุงราคาให้ เดี๋ยวเอามุงราคาไปมุงให้2 บาทเด้อเมื่อกี้เนี่ยไปทยอยไปเด้อสาวน้อยบรรณาเนาะ ขอบคุณมากๆเมื่อกี้เนี่ยเอาราคาไปมุงให้ เอาไปบ้านหลังลูกทุ่งบรรณานั่นแหละลูกทุ่งบรรณาชาแนล ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคน มาดูวันนี้ที่วันนี้จะพี่ยูจะเล่นอะไร <laughs> อันนี้คนวันนี้ถ่ายรูปไปเลยเนี่ย ถ่ายรูปอะไรเลยวันนี้ไม่ไหวหรอก จดเอาไปก็ไม่ไหวถ่ายรูปเลยวันนี้ไม่ไหวหรอก พี่ยูแกทำวิ่งหน้าถอยหลังวิ่งหน้าถอยหลังวิ่งหน้าเลยนี่ วานนี่ก็ถอยหลังกับลงคลองเลยวานเนี่ย วันนี้ก็ยังดีว่าดีหน่อยขึ้นไหมนะขึ้นมา จริงก็จะจบแล้วแหละจริงๆนะวันนี้ก็จริงๆวันนี้ก็เหลืออยู่28เนี่ยวันนี้เหลือ28เนี่ย เหลือ28ชั่วโมงวันนี้ แต่ไปพรุ่งนี้จะไม่รู้นะจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย วันนี้ก็จะไล่สดธรรมดาเอาไม่ ขึ้น StreamYard แต่ลองไล่สดดูที่ลองไล่สดดูเนี่ย เหลือ28ชั่วโมงเนี่ย ดูไล่สด จะเป็นไงเนาะลองไล่สดดูเขาดูจะขึ้นเท่าไหร่ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อขอบคุณมากๆคุณสาธรก็มาทักทาย ป้าแมวเนาะป้าแมวก็คือป้าเกดาคนเดียวกันเด้อพี่น้องนะให้กำลังใจกันได้ครับขอบคุณพี่น้องทุกคนบางบ้านผมก็ยังไปให้กำลังใจไม่ครบอยู่เด้อพี่น้องช่วงนี้ก็ร่างเร่งด้วยอะไรด้วยไปทำธุระด้วย ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกคนได้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจมาทักมาทายกันได้ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ ก็มาทักมาทายให้กำลังใจซึ่งกันบางบ้านผมก็จะเอา FC ไปก่อนเด้อที่จะเอา FC ไปให้กำลังใจ บ้านผมก็ไม่มีชื่ออะไรดอกไม่หนุ่มพรไพศาลกับพรไพศาล Channel สองอย่างนี่แหละ บางทีก็จะมีคำว่า FC บางทีก็บ้าน อะไรหนุ่มพรไพศาล1 2 3อะไรก็ว่าไปเนาะจำไว้เด้อพี่น้องเนาะ หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขาดอกเขาไปแต่ ขอบคุณมากๆเรื่องที่จะเอา FC ไปให้กำลังใจก่อนเนาะขอบคุณพี่น้องไปเยี่ยมไปเยียนกัน ก็ฝากกำลังใจเนาะบางบ้านก็มีโฆษณาก็ไปดูโฆษณากันแค่นี้ก่อนนะโชคดีครับขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณสาธุชมเชยขอบคุณที่แวะแบ่งกำลังใจขอขอบคุณมากๆไงบ้านน้อยๆก็วิ่งไปเรื่อยๆไม่เป็นไรดอก ขอบคุณมากๆขอบคุณ คุณต้นน้ำเด้อไม่ได้ไปให้กำลังใจมากคุณต้นน้ำเราวันนี้ ขอบคุณมากๆขอบคุณโอ้วันนี้ก็ขึ้นอย่างมากเลยวันนี้ เป็นวันพ่อเลยเด้อวันนี้ตอนแรกจะใส่สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองก็ซ้ำก็ตอนเที่ยง <laughs> ตอนบ่ายผมก็ใส่สีเหลืองแล้ว อันนี้ก็ใส่สีนี่เถอะ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกเรื่องทุกไรแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับโชคดีเช่นกันขอบคุณมากๆเด้อเดี๋ยวก็จะเอา FC ไปให้ ทยอยไปให้เด้อพี่น้องเนาะเอาไปมากไม่ได้เดี๋ยวรูดหมด ของผมเนี่ยรูดหลายเลยของผมนี่ ทยอยไปก็ใจเย็นๆนะพี่น้องเนาะเอาไปแป๊บมากไม่ได้หรอกหลังคาจะรุดหลังคาจะปลิว ทยอยเอาไป ให้กำลังใจกันไปก็ต้องไปดูคลิปดูอะไรกันด้วยเนาะขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยขอบคุณทุกคนทุกใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคน ก็ทยอยไปให้กำลังใจกัน วันนี้ก็จะลองนั่งยิงยาวอยู่ที่วันนี้จะนั่งยิงยาวสัก5 ชั่วโมงหนึ่ง นั่งแบบนี้ละ5 ชั่วโมงที่ดู จะไหวไหม <laughs> พี่น้องอยู่กับผมไม่ได้ไหม5 ชั่วโมงนั่งแบบนี้แหละนั่งแบบนี้5 ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยบรรณาจะนั่งอยู่กับผมได้ไหม สาวน้อยบรรณาจะนั่งอยู่ได้ไหม5 ชั่วโมงนั่งอยู่แบบนี้แหละ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจ พี่นงก็กด love กด love กด love อะไรกันโอ้ยมาดูพี่นงเห็นพี่นงแล้วผมปลื้มพี่นงมากๆเลยเนี่ย ผมรักพี่นงมากๆเลยที่เช้าเนี่ย ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ พี่น้องก็มาให้กำลังสี่ให้กำลังใจสี่คน5 คนแต่เลือกขึ้น2เลิฟไม่เป็นไรดอกเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาไม่โก๊ก็ไม่เป็นไรดอก เข้ามาก็ ไงก็ฝากกด love กดไลค์เด้อพี่น้องเนาะก็ฝากกด love กดไลค์เนาะแต่พี่น้องแกบอกว่ากด love แล้วเนี่ยขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณมากๆขอบคุณทุก love ทุกไลค์เอาให้กำลังใจกันเนาะ คุณสาธรขอบคุณมากๆครับเมลสาวน้อยบ้านนา ขอบคุณคุณต้นน้ำคุณตีปูนขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่น้องขอบคุณมากๆขอบคุณทุกเรื่องทุกไร่ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณมาก ขอบคุณคุณตีปูนมากๆเลยขอบคุณคุณตี ขอบคุณคุณตีปูนขอบคุณพี่น้อง เมื่อเช้าเนี่ยก็เข้าไปดูพี่นงโอ้เห็นแกทำงานแล้ว น่ารักมากๆเลย น่ารักพี่นงเห็นพี่นงทำงานแล้วน่ารัก ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่นงขอบคุณแม่บายขอบคุณแม่บายรวยๆเนี่ย แม่บายบ้านเนี่ยคือเหลือไม่เท่าไรแต่เหลือเท่าไรก็ถอยหน้าถอยหลังทุกทีเลยแม่บายเนี่ยจะจบก็ไม่จบเลยเนี่ยแม่บายเอ้ย ไงก็ขอขอบคุณแม่บายเด้อฝากกำลังใจแม่บายในช่วงเช้าๆเนาะแม่ก็ใส่บาตรขายของใส่บาตรก็ให้กำลังใจแม่เลยแล้วก็ตอนบ่ายสองบ่ายสองครึ่งไปกำลังใจแม่เลยเนาะ ต้องไปรวยๆให้กำลังใจแม่ด้วยเด้อนี่ ตอนเช้าก็ มีขายพวกอาหารพวกอะไรพวก แกงถุงเห็นก็ทำไว้เมื่อเช้านี่เอาไปนั่งดูอยู่ไปทำถุงแกงถุงแล้วก็ไปใส่บาตรเนาะโอ้โมทนาบุญด้วยเด้อนี่ขอบคุณพี่น้องทุกคน ใครอยากทำบุญก็แม่ใบก็ไปได้เด้อพี่น้องตอนเช้าๆขอบคุณแม่ทองใบเลยด้วยขอบคุณมากๆแม่ก็ใจบุญเนาะให้กำลังใจกัน สดนะคะ เตรียมทองทำอาหารเอาไว้ทำเช้าเอาไว้ไปขายตอนเช้าขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณแม่ใบด้วยขอบคุณมากๆก็ให้แกรวยสมชื่อเด้อขอบคุณมากๆโมทนาบุญด้วยโอเคกระจายบุญทำบุญทำ อะไรให้กำลังใจกันได้ตอนเช้าก็ใส่บาตร ขอขอบคุณมากๆขอบคุณแม่ใบรวยๆ ขอบคุณพี่นงขอบคุณมากๆเมื่อเช้าเนี่ยก็ไปนั่งดูพี่นงเลยยืนขายของทำนู่นทำนี่ร่างนู่นร่างนี่ โอ้ยแต่เช้าจะมืดเลยเนี่ยแกขยันเนี่ยนะพี่นงเนี่ย ใครได้ไปเป็นคู่ครองแล้วโอ้ดีมากๆเลยแม่บ้านพี่นงก็ปลื้มเลยแหละเห็นแม่บ้านพี่นงเมื่อเช้านี่แกก็ช่วยกันสองตายายแกช่วยกันเนาะแกก็ค้าขายกันตอนเช้าๆนี่ เอาหนุนมาเทเอาเนี่ยมาเทก็มีปลามีอะไรด้วย เอาน้ำแข็งแช่ไว้ กัน ให้มีความเย็นเอาไว้เนาะฝากไปดูกันด้วยบ้านพี่นงดอนเมืองน่ะให้กำลังใจกันได้เด้อขอบคุณ ทุกเรื่องทุกได้ก็ขอบคุณคุณตีปูนคุณตีปูนก็ขึ้นมาราธอนเนอะให้กำลังใจกันได้เนาะ ก็ต้องการเวลาคือกันเลยอย่างว่าแหละ ต่างคนต่างต้องการเวลา ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจอย่างผมนี่ก็โอ้ยจะถึงแล้วไม่ถึงเนี่ยอีกนิดนึงทีก็เหลืออีกนิดนึงบางทีก็เหลืออีก10พอ10เดินหน้าไป10ปั๊บ 3,900 3,990 3,990แล้วก็นิ่งอยู่3วัน นิ่งอยู่3วันพอนิ่งปั๊บพอขึ้นได้ วันนั้นผม ขึ้นมาราธอนเลยผมบอกตรงๆวันนั้นผมขึ้นมาราธอน ขึ้น12ชั่วโมงเลยวันนั้น แล้วพอไปดูตอนประมาณสัก4โมงเช้าถอยไปอีก180คือนี่ถอยไปอีก180หายไป180ชั่วโมง หายไป180ชั่วโมง เราก็โอ้ตายเนี่ยผมก็นั่งได้อีก2วัน3วัน2วัน3วัน วันนี้มาดูตอนเย็นเนี่ยมาตอนจะขึ้นไร่เนี่ยผมถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้เนี่ย เหลือนี่เท่าไหร่ เหลืออยู่28เหลืออยู่28ชั่วโมงเหลืออยู่28ชั่วโมง แล้วพรุ่งนี้ยังไม่รู้นะพรุ่งนี้ไงยังไม่รู้เลยจะเดินหน้าหรือถอยหลังยังไม่รู้ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกรูปทุกไร่ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณคุณเคนมากๆเลยขอบคุณคุณเคน คุณเคนพนมไพรหรือคุณเคนคนป่าก็ขอขอบคุณมากๆคุณต้นน้ำคุณตีก็ทักทายคุณเคนทักทายกันให้กำลังใจกันขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเมตตารวยๆด้วย ก็จะไปเตรียมขายของจะเตรียมทำอาหาร จะทำอาหารไว้ขายตอนเช้าต้องเตรียมไว้ตอนนี้เด็กตอนเช้าไม่ทันหรอก เมียยังท้อเนอะ อ๋อจะมาได้ไงเขาไปอยู่กับลูกเขาผมอยู่เป็นโสดเลยพี่น้อง ตอนเช้าเนี่ยโอ้ยอากาศหนาวแข็งไปทั้งตัวเลยเมื่อเช้าเนี่ย ตอนเช้านอนแข็งตัวแข็งเลยเมื่อเช้าเนี่ยหนาวไม่อะไรหรอก นอนคนเดียวหนาวแข็งทั้งตัวเลยเมื่อเช้าเนี่ย ทำไมสู้พี่นงไม่ได้หรอกเมื่อเช้าเนี่ยไปนั่งดูพี่นงขายของกับแม่บ้านโอ้ยช่วยกันทำกระหนุงกระหนิงเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไปดูแล้วโอ้ยมีความสุข เห็นพี่นงขายของก็แม่บ้านพี่นงแล้วเนาะเช้านี่เมื่อเช้านี่เห็นพี่นงขายของไปนั่งดูผมไปนั่งดูเป็นชั่วโมงแล้วเมื่อเช้านี่ผมไปจอดไปให้เมื่อเช้านี่ พี่นงก็ทำนุ่นทำนี่ร่างนุ่นร่างนี่ ทำนุ่นทำนี่จ้าก็ทำอะไร <laughs> ร่างนุ่นร่างนี่ถุงก็เอามาร่าง ใส่อะไรรู้เอาก็มาร่างใส่ปลาใส่ปืนแล้วก็มาร่างเขาทำความสะอาดโอ้เห็นพี่นงแต่ขยันตอนเช้าเนี่ยโอ้แกขยันมากๆเลย แกตื่นตั้งตีสี่ตีห้าตีสามตีสี่ตีห้าแกก็มาขายของเนาะโอ้เห็นใจเลยพี่นงตอนเช้าเลยว่าเห็นอกเห็นใจกัน ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆก็ต้องทำมาหากินกันเนาะพี่นงเนี่ยขยันนะพี่นงเนี่ย พี่นงเนี่ยขยันมากๆเลยขอบคุณคุณเคนมากๆเลย ขอบคุณมากๆพี่นงก็ถามว่าเมียมายังเมียมายังจะมาได้ไงอ่ะเขาอยู่บ้านลูกเขาแล้ว ขอบคุณมากๆตอนเช้าก็นอนหนาวเลยไม่เป็นไรดอกผ้าห่มมี ผ้าห่มมี ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณกำลังใจขอบคุณพี่น้องมากๆแล้วก็ขอบคุณคุณเคนผมก็อยู่โสดแบบคุณเคนนะเด้อเนี่ยคุณเคนก็โสดผมก็โสดเหมือนกันเนาะ ต่างคนต่างโสดเด้อโสดหลายคนนะเป็นยูทูบเบอร์นี่โสดหลายคนเนี่ย แต่ไม่แน่ใจผู้หญิงไม่ใครโสดแต่ผู้ชายนี่โสดหลายคนอยู่ คุณสมบูรณ์ก็โสดนี่คุณสมบูรณ์เนี่ยก็โสดเด้อเนี่ย คุณสมบูรณ์คุณเคนนี่ก็โสด ผมนี่ก็โสดเนี่ยมีใครอีกไหม ไม่แน่ใจว่าหลายคนเนี่ยจำได้ 4-5 คนเนี่ยโสดหลายคนอยู่กันเลย มีโสดหลายคนแหละ แต่ผู้หญิงไม่แน่ใจมีใครโสดบ้างเนาะช่างเขาเถอะเขาโสดไม่โสดผู้หญิงไม่ต้องไปถามหาเขาหรอก เขา <laughs> ไม่มาสนใจเราหรอก หน้าตาเขาเป็นปวกแทะเนี่ยเขาไม่สนใจเราหรอก หน้าตาเราหล่อเขาสนใจอยู่หน้าตาเหมือนปวกแทะเขาไม่มาสนใจเราหรอก ขนาดแม่บ้านเรายังหนีเลยเนี่ยนับภาษาคนอื่นสาวๆไหนขึ้นมาเดี๋ยวมองเนาะนับภาษาแม่บ้านเขายังหนีเราเนี่ย นับภาษาคนอื่นเขาไม่เห็นหน้าเหมือนนอนในปวกแทะเดี๋ยวใครจะไม่ดูแล ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจ เอามาทักมาทายกันได้เด้อพี่น้องทุกคนขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณทุกเรื่องทุกไร ตอนนี้ก็ขึ้นกันโอ้ขึ้นอย่างมากเลยเนี่ยระลึกระลึกเลยเนี่ยอย่างมากอย่างมากเลย ขึ้นกันเต็มเลยแหละเออเนี่ยเต็มระลึกระลึกเลยเนี่ย ออกความไปโอ้อย่างมากอย่างมากเลยตรงนี้ ออกความมาเต็มเลยเนี่ย ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณคุณกำลังใจขอบคุณคุณเคนคุณปาสีนะไปให้กำลังใจบ้านคุณเคนได้เด้อช่วง5 โมงเนี่ย บ้านคุณตีปุนเนี่ยก็ไปกำลังใจก็ได้ไปทักกันใจก็ได้เด้อบ้านคุณตีปุนก็ขึ้นได้สด ขึ้นกับบ้านคุณ สาวสกลเนาะ สาวสกลไปกำลังใจได้ ขอบคุณมากๆน้องต้องสกลไม่ใช่สาวสกลน้องต้องสกล ผมก็พูดผิดขอบคุณมากๆครับต้องสกลขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณคุณกำลังใจขอบคุณพี่น้องทุกคน มาทักมาทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากๆ รถตรงนี้ก็ติดลบหลายคนนะเดี๋ยวไม่ไปให้กำลังใจบ้านพี่บ้านน้องหลายคน ติดลบก็ต้องไปตามใช้หนี้เขาจะเดี๋ยวเขามาให้กำลังใจเราก็ต้องไปให้กำลังใจเขา ขอบคุณนะพี่น้องทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นอย่างมากอย่างมาอยู่เต็มเลยเนี่ยรึดรึดเลยเนี่ย ขึ้นสตินญาติก็มีเนี่ยคือเนี่ย ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เราขอขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ พี่นงมากๆเลยขอบคุณพี่นงขอบคุณต้นน้ำตอนนี้ก็โอ้ยังรักมากเลยกำลังขึ้นกำลังไปดูอยู่นี่ กำลังจะไปหาจอดไง ให้มือถือใส่มือถือไปจอดให้เขา ขอบคุณมากๆเลยไปหาจอดหาอะไรเขาเข้ามาช่วยเราเราไปช่วยเขาเนี่ยขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณพวกเรือทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ
จะมากับเพ
แล้วเพลงเราเองไม่ติดลิขสิทธิ์หรอก เปิดไปได้เพลงเราไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน กันเงียบๆ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจมาทักทายกันได้เนาะ
โคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันโคราชบ้านฉันไม่ใช่เมืองคนเก่ง โคราชไม่ใช่เมืองนักเลงโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน โคราชเมืองคนดีวีรสตรีหญิงไทยใจกล้า